คุณกำลังจะได้เจออะไรนะ อันนี้เป็นคลิปของคนโสดนะ พี่หมอเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วค่ะ มาดูกันว่าพี่ไพ่บอกอะไร คุณกำลังจะได้เจอกับเขา หรือว่าตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นคบคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ในหน้าไพ่บอกว่าเขาคนนี้คือมาเพื่อคุณ มาเพื่อคุณจริงๆ เป็นพลังงานของคนที่เคยอกหักมาแล้ว แต่ตอนนี้เขาทำใจได้แล้วเกี่ยวกับความรักครั้งเก่า หรือว่าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่เคยอกหักมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเริ่มต้นคบเริ่มต้นคุยกับเขาคนนี้ บางคนยังไม่เจอ คุณจะได้เจอกับเขาค่ะ เราต้องพูดเป็นสองกรณีนะคะ คือคนที่เจอแล้วแต่ว่าเพิ่งเริ่มต้น แต่ว่าบางคนก็ยังไม่เจอ ทำใจได้แล้วเกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ ตอนนี้คุณจะได้เจอกับเขา เขามาเพื่อคุณ พี่หมอเห็นพลังงานของคนที่ พื้นฐานของเขาเป็นคนค่อนข้างที่ใจดีใจเย็นนะ คนคนนี้นะคะ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว เป็นคนที่มี มีความเก่งรอบด้าน เป็นคนที่จิตใจดี มีโลกส่วนตัวสูง แต่ว่าเข้ากับคน เขาเรียกว่าเข้าสังคมได้ คุยกับคนรอบข้างได้ดี แต่ว่าเวลาที่อยู่คนเดียวแล้ว ส่วนมากพี่หมอเห็นพลังงานของเขาคือ เขาชอบอยู่คนเดียว เป็นคน เป็นคนนิ่งๆค่ะ คือไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชอบเดินทางคนเดียว ชอบใช้ชีวิตคนเดียวประมาณนี้ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เข้าสังคมเขาก็เข้าสังคมได้ดี คือคุยกับคนรอบข้างได้ เข้ากับคนได้ง่ายประมาณนี้ แต่ว่าเขามาเพื่อคุณ คนคนนี้ชอบท่องเที่ยวนะคะ เขากำลังมองหาคนที่จะจับมือแล้วก็เที่ยวไปกับเขาอยู่ บางคนก็กำลัง กำลังเริ่มต้นคุยกันเนาะ มันเป็นพลังงานของเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าคนคนนี้มอง เริ่มมองอนาคตกับคุณแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เจอ คุณจะได้เจอกับเขานะ สถานที่คุณจะได้เจอกับเขาก็คือทะเล หรือว่าการไปเที่ยวตอนกลางคืนนะคะ เที่ยวอะไรก็ได้ตอนกลางคืนคุณจะได้เจอกับเขา คนที่อยู่บ้านเฉยๆอาจจะไม่เจอนะ ถ้าถามว่าจะได้เจอกับเขาได้ยังไง ไม่มี ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกไว้ในหน้าไพ่นี้ว่าคุณจะได้เจอกับเขาถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆอะนะ เพราะว่าในหน้าไพ่เป็นพลังงานของคนที่ไม่อยู่กับที่ ต้องออกท่องเที่ยวบ้างนะคะ คุณจะได้เจอกับเขาในสถานที่นี้ คือทะเลหรือว่าการท่องเที่ยว เดินทางนะคะ มันมีการเดินทางคุณจะได้เจอกับเขา เป็นพลังงานของคนที่มาเพื่อคุณจริงๆ ใจดีมากคนคนนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเขาได้รักแล้วเขาจริงจังกับความรักมาก เป็นคนที่ใจดีใจเย็น แต่ว่ามีอารมณ์ร้อนในบางมุม ถ้าใครที่ทำร้ายหรือว่าทำให้คนที่เขารักมีปัญหา เขาจะใจร้อน เพราะเขาอยากช่วย พี่หมอเห็นแบบนั้นค่ะ